อ่ะก็ปิดหมดครับประมาณทรงนี้เนาะ โดยโดยรวมนะครับทุนตอนเริ่มต้นนี้น่าจะมีประมาณ หมื่นเจ็ดพัน กว่าเหรียญนะอันนี้ก็ปิดไปก็จบอยู่ที่ สองหมื่น เหรียญน่าจะกำไรประมาณเกือบเกือบ สามพัน เหรียญนะเออก็รวมๆนะครับเกือบแสนบาทในรอบนี้เลยเกือบแสนบาทในรอบนี้เลย สวัสดีครับผมมาต้อนรับเข้าสู่การ recap การเทรดของผมนะครับวันนี้ฮะเราจะมาเทรดข่าวข่าวหนึ่งนะครับที่กำไรหลักแสนแบบง่ายๆสบายๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข่าวนี้มันเป็นยังไงนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนว่าให้ดูแค่สไตล์การเทรดนะและคุณจะชอบหรือไม่ชอบยังไงแล้วแต่คุณเลยมาพิจารณากันนะครับแต่บอกว่ามันง่ายมาเรามาเริ่มกันเลยอ่ะดูตรงนี้นะครับที่หน้าจอนะฮะก็มันจะเป็นวันวันหนึ่งนะครับที่มันมีข่าวขึ้นมาเป็นแถบแบบนี้อ่าตามเวลานะครับก่อนอื่นที่เราจะต้องเทรดกันเนี่ยเราก็ต้องรอเวลาก่อนเนาะเนี่ยผมก็นั่งดูกราฟนะครับนั่งตีเส้นนั่งอะไรไปก่อนแบบนี้ยังไม่ได้กดนะคือหลายๆคนบอกว่าพี่ครับเราจะกดเทรดยังไงให้มันทันข่าววิ่งล่วงหน้านะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถกดเทรดก่อนได้นะถ้าเกิดคุณกดเทรดก่อนนั่นแปลว่าคุณอาจจะลองเสี่ยงกับมันดูว่ามันจะไปทางไหนผมอยากจะบอกกับคุณอย่างนี้ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องกดก่อนนะถ้าเกิดว่าเรารู้ทริคนะครับว่าตัวเลขออกอะไรและเราจะเล่นกับมันยังไงดังนั้นครับวันนี้ผมขอไม่เปิดเผยชื่อของข่าวนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมไปสอนให้แล้วในคอร์สที่ชื่อว่า Forex เทรดข่าวเนาะเป็นคอร์สออนไลน์ครับใครที่อยากจะเรียนออนไลน์อยากจะรู้ว่าเราเทรดข่าวไหนบ้างก็เรียนกันได้เลยต้องบอกงี้นะว่าคอร์สออนไลน์ของเราเนี่ยเราจะเน้นข่าวที่มีโอกาสชนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆแล้วข่าวเนี่ยมันมีเต็มไปหมดเลยจริงว่าบางทีแล้วข่าวที่คุณจะเล่นเนี่ยมันมีทุกวันด้วยซ้ำแต่เราต้องเลือกครับว่าข่าวไหนแม่นยำระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราค่อยเทรดมันจะได้มีความมีชัยชนะได้ง่ายๆนะครับอ่ะมาดูกันผมขอเร่งเวลาเลยผมเป็นสายที่รอเลขออกก่อนนะครับแล้วเราค่อยเทรดนะอ่ะมาดูนะครับตอนนี้ครับเวลาเหลืออีกประมาณสิบกว่าวินาทีอ่ะเราเรามาดูนะวิธีการที่ผมจะเทรดคือรอให้เลขมันออกก่อนอย่าเพิ่งไปกดก่อนนะทุกคนอ่าแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสครับว่าระยะมันไปเท่าไหร่แล้วคือการเทรดข่าวเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าระยะเทรดของข่าวนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ผมสอนให้แล้วในคอร์สนะครับว่ามันวิ่งทั้งหมดกี่จุดอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันอ่ะรอตัวเลขนะตัวเลขข้างบนออกแล้วนะครับตัวเลขข้างล่างออกแล้วอ่ะผมรู้ทิศทางแล้วว่าผมจะเล่นยังไงอ่ะดูตรงนี้ครับ stop ก่อน นี่เนาะ เราจะเห็นแล้วว่ากราฟเนี่ยมันวิ่งพุ่งกระชากลงมานะครับจากตำแหน่งเริ่มต้นลงมามันลงแล้วแต่ผมรู้ว่ามันวิ่งแค่ระยะไม่กี่จุดเท่านั้นเองและยังเหลือระยะกำไรให้กับผมอีกเยอะเลยนะครับดังนั้นก็มาผมก็เลยเข้าเทรดนะครับหน้านี้นะครับกด sell ลงมาแล้วเดี๋ยวที่เหลือเรามาดูผลงานกันนะครับ อ่ากด sell ลงมาแล้วเป็นยังไงต่อกด sell ไปแล้วกี่ล็อตเนี่ยสามสามไม้นะครับเก้าล็อตแล้ว กดอีกทีนึงไหม อ่ากดอีกนะครับสามสี่สิบสองสิบสองล็อตแล้วนะครับ ก็ ลองดูอ่าแล้วก็กำลังเดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็กำลังแบบขึ้นขึ้นลงลงเนาะถือว่าเป็นช่วงการสวิงนะฮะซึ่งในคอร์สเรียนเนี่ยผมจะสอนว่าข่าวนี้มันวิ่งทั้งหมดกี่จุดระยะทั้งหมดเท่าไหร่พฤติกรรมเป็นยังไงสวิงมากสวิงน้อยนะครับคือการเทรดเราเป็นสไตล์การจับพฤติกรรมเนาะแล้วซึ่งพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยมันแม่นยำระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยว่าข่าวนี้ผมไม่เคยแพ้เจอแล้วคือหวานหอมหวานนะครับมันได้เงินอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมแค่สวิงอย่างเดียวใครเห็นอย่างเงี้ยโอ้ติดลบไปพันนะครับแล้วคุณใจเสียใจไม่ดีนะครับคุณอาจจะตัดสินใจผิดพลาดก็ได้แต่ผมรู้ครับว่าระยะมันเท่าไหร่ และผมรอมันได้อ่ะคุณดูนะผมทำยังไงต่อตอนนี้ลงไปทั้งหมดสิบสองล็อตนะครับ เนาะการเทรดข่าวนี่ก็มีครับเดี๋ยวมันก็มีกำไรขาดทุนแบบนี้อ่ะดูนะครับผมกดไปแล้วไม้บนทั้งหมดนะครับผมลงไปแล้วล็อตสิบห้านะครับ อ่าแล้วก็กำลังลงมาแบบนี้ อ่ะดูต่อดูต่อ ใครที่อยากจะเทรดสดด้วยกันหน้างานเนาะคุณสามารถลงเรียนเป็นคอร์สสัมมนาสด Forex เทรดข่าวด้วยนะครับเป็นแบบสัมมนาสดผ่าน Zoom ตอนนี้ครับเปิดรับรุ่นใหม่นะวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับใครที่สนใจสามารถสมัครและเรียนได้เลยผมจะให้คอร์สออนไลน์คุณไปเรียนก่อนแต่ว่าในรอบสดนะครับรอเรียนวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับแล้วก็เดือนกรกฎาคมทั้งเดือนเราจะมาเทรดสดด้วยกันอันนี้คือข้อดีของคนที่ลงเรียนสัมมนาสดนะเพราะว่าผมจะพาคุณเทรดสดหน้างานไปด้วยกันนะครับแต่คนที่เรียนออนไลน์เนี่ยอันนี้คุณสามารถปรึกษาผมได้แต่ว่าผมไม่ได้พาคุณเทรดสดใครที่อยากจะมีประสบการณ์ด้วยกันเทรดสดไปด้วยกันและการเทรดสไตล์นี้นะครับมันจะตอบโจทย์คุณเลยอ่ะมาดูกราฟกันนะขณะนี้นะครับเราก็ยังรอมันอยู่เนาะเวลาเพิ่งผ่านไปนะครับอันนี้คือ ตั้งแต่ข่าวออกใช่ไหมเวลาเพิ่งผ่านไปสองนาทีครับแล้วก็ยังมีกำไรกำไรขาดทุนอยู่บ้าง นะโอเคขอเร่งเวลาหน่อย ฮึบเนี่ยมันก็ต้องรอนะคือคุณต้องรู้ว่าคุณควรจะรอเท่าไหร่แต่ผมอ่ะผมบอกทริคไปแล้วละกันเวลาเทรดข่าวตามนี้เนี่ยผมจะรอประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแค่นี้เราจบใครใครที่คุณเคยเห็นว่าเออเทรดเดอร์เนี่ยต้องนั่งจ้องกราฟทั้งวันนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่สไตล์นั้นถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจ้องกราฟทั้งวันและผลรวมคุณมีกำไรมากกว่าขาดทุนคุณทำไปเลยแต่ผมบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่จ้องกราฟทั้งวันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคุณจะขาดทุนเพราะว่าคุณเครียดเกินไปโอเคไหมครับการเล่นสไตล์เทรดข่าวเนี่ยมันลดความเครียดทั้งหมดลงไปได้เลยนะครับกราฟลงมาแล้วนะครับตอนนี้กำไรไปแล้วเมื่อกี้กำไรไปพันเนาะพันเหรียญ ลองดูนะครับเร่งความเร็วหน่อย อ่าลงมาแล้วนะตอนนี้กำไรพันห้าร้อยเหรียญนะครับ ค่อยๆลงมาค่อยๆลงมาพันเจ็ดร้อยเหรียญ ดูนะสองพันหนึ่งร้อยเหรียญนะอันนี้เจ็ดหมื่นแล้วนะกำไร รอทั้งหมดตอนนี้เก้านาทีนะครับดูจากเวลาเริ่มต้นเนาะเก้านาทีแล้ว อ่ากำไรอยู่ในช่วง สองพัน เหรียญดูนะครับต่อไปเป็นยังไงอ่า สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับเห็นปะ ทั้งหมด สองพันห้าร้อย เหรียญแล้วดูการค่อยๆปิดของผมนะดูนะ ผมรู้ว่าระยะมันประมาณไหนนะครับก็เลยเนี่ยประมาณนี้แหละ ได้ สองพัน กว่าดูนะ อืม นะครับลงมาเลยเห็นไหมลงมาแล้ว เมื่อกี้ผมปิดไปแล้วหนึ่งไม้ เนาะตอนนี้เหลือล็อตสิบสองนะครับในการเล่น อ่ะลองดู ก็ดูตำแหน่งการปิดนะฮะอีกสี่นาทีอ่ะเดี๋ยวดูดูไปเลยแล้วกัน ครับดูว่าจังหวะมันลงมายังไงบ้างอ่ะก็มีขึ้นมีลงนะ โอเค อ่ะก็ปิดหมดครับประมาณทรงนี้เนาะ โดยโดยรวมนะครับทุนตอนเริ่มต้นนี้น่าจะมีประมาณ หมื่นเจ็ดพัน กว่าเหรียญนะอันนี้ก็ปิดไปก็จบอยู่ที่ สองหมื่น เหรียญน่าจะกำไรประมาณเกือบเกือบ สามพัน เหรียญนะเออก็รวมๆนะครับเกือบแสนบาทในรอบนี้เลยเอาไหมแบบนี้เทรดจบแค่ตรงนี้แล้วหยุดซะบางคนถามผมว่าเฮ้ยทำไมเราลง lot size เยอะนะครับจริงๆแล้วผมมีเงินทุนมากกว่าตรงนี้นะแค่เอามาเทรดแค่ตรงนี้เองแบ่งส่วนหนึ่งมาเทรดนะครับและเรากดล็อตเยอะก็เป็นเพราะว่าเรารู้ว่ามันชนะเพราะผมทำสถิติมาเยอะแล้วจับพฤติกรรมมาเยอะแล้ว backtest มาบ่อยแล้วจนมั่นใจว่ามันชนะแน่นอนแต่ต่อให้แพ้ผมก็ยอมรับความพ่ายแพ้ของผมได้นะครับเพราะว่าผมแบ่งเงินทุนมาแล้วผมบริหารความเสี่ยงมาแล้วและผมก็รู้ว่าครั้งต่อไปถ้าผมมาเทรดผมก็จะชนะมันเพราะว่า win rate มันสูงเราทำตามสถิติทำตามแผนการเทรดนะครับประมาณนี้ใครอยากจะมีความมั่นใจใครอยากที่จะมาเทรดในสไตล์การเทรดข่าวแม่นๆง่ายๆสบายๆเหลือกำไรในรายเดือนนะครับสามารถสมัครได้ที่ ไลน์ แอดชนะกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะชอบไหมถ้าเกิดชอบพิมพ์มาบอกหน่อยว่าชอบเพราะว่าการเทรดแบบนี้ครับมันก็หลายๆคนที่มาเรียนกับผมเนี่ยเขาบอกว่ามันดีที่สุดสำหรับเขาแหละเมื่อก่อนเขาเทรดแบบเครียดมากแล้วก็ยุ่งทั้งวันและผลลัพธ์ก็คือไม่เหลือกำไรแต่พอมาเรียนเทรดข่าวกับผมนะครับคือมีกำไรเหลือๆยินดีกับทุกคนที่มีกำไรจากการเทรดข่าวด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครเรียนได้เลย ไลน์ แอดชนะกันเจอกันในคอร์สเรียนครับสวัสดีครับ